Hey. Keep there. Okay. Do one rest. Like that. Okay, good. Good. For you. Oh shit! Come on. Good. One.
แพทริก move on ไว กลับมาทำสิ่งนี้แล้ว ล่าสุด แพทริก ปวริศหรือแพทริก the one you know ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ถูกจับตามองเรื่องราวความสัมพันธ์กับสาวเบส แต่สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป เนื่องจากมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ไม่เข้าใจกันรวมไปถึงเหตุผลที่สาวเบสรับไม่ได้จนต้อง unfollow แยกย้ายกันไปนั่นเอง แต่งานนี้หนุ่มแพทริกดูจะ move on ไวแล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้ไม่มีอาการเศร้าแต่อย่างใดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ที่ล่าสุดก็ยังชวนแก๊งเพื่อนมาออกกำลังกายด้วยกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หนุ่มแพทริกชื่นชอบเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการเข้าฟิตเนสนั่นเองค่ะ เพราะการที่หุ่นของหนุ่มแพทริกเขาดีล่ำขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเล่นฟิตเนสเป็นประจำนั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับมากมายที่เคยรักสาวเบสและหนุ่มแพทริกเวลาอยู่ด้วยกัน ก็ยังมาตามติดหนุ่มแพทริกก็ด้วยความขาวออร่ารวมไปถึงกล้ามแน่นๆของหนุ่มแพทริกนี่แหละค่ะที่ทำให้แฟนคลับไม่ move on ไปไหน แต่ตอนนี้ทั้งสาวเบสและหนุ่มแพทริกเขาก็ move on ทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว ฉะนั้นแฟนคลับก็ต้อง move on นะคะ อย่าเห็นแต่ความหล่ออย่างเดียว แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมีแนวทางเป็นของตัวเอง และเชื่อเขาว่าสาวเบสเองก็ได้เจอหนุ่มที่ตรงใจได้อย่างแน่นอน รอปีหน้าได้เลยค่ะทุกคน ส่วนหนุ่มแพทริกเองถ้ายังชื่นชอบแบบนี้ก็มั่นใจว่าจะต้องเจอผู้หญิงที่ตัวเองใฝ่ฝันเช่นเดียวกัน แต่คนนั้นก็คงจะไม่ใช่สาวเบสรักวณีคำสิงห์แค่นั้นเองค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่มั่นใจค่ะว่าทั้งคู่จะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอขอบคุณแพทริก ปวริศและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ